นี่สวนยางหลังบ้านนะทุกคนนะ มะละกอไม่มีลูกเลย ว้า ทุเรียนเราจะเป็นยังไงนะ โอ้ ดูทุกคนดู ช่วงนี้พายุเข้าค่ะ ทุเรียนก็ ต้นหลังบ้านก็ร่วงไปหลาย ลูกแล้ว ยังไม่แก่ทุเรียนยังไม่แก่ มาแล้วฝน โอ้ยให้ดูลมทุกคน โน่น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  โอ้ตาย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  เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนะทุกคนนะ